เปิดโผสี่นักแสดงช่องเจ็ดที่แฟนละครเสียดายหากไม่ต่อสัญญาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียกได้ว่าช่องหลากสีนั้นเป็นช่องคุณภาพที่ผลิตละครและปั้นนักแสดงมากความสามารถการออกมามากมายให้ได้รับชมกันแล้วนั้นแน่นอนว่าการเป็นดาราสังกัดช่องนั้นก็ต้องมีการเซ็นสัญญารายปีเพื่อจะอยู่ต่อกับช่องหรือว่าผันตัวเป็นอิสระซึ่งในปีนี้เองก็มีนักแสดงจำนวนไม่น้อยของช่องหลากสีที่พากันแห่ออกไม่ต่อสัญญาทำเอาแฟนละครหลายคนเสียดายและในวันนี้เราจะพาทุกคนมาเปิดโผสีดาราช่องหลากสีที่ในปีนี้มีแววไม่ต่อสัญญาต่อโดยจะมีใครบ้างนั้นมาชมพร้อมกันเลยค่ะเริ่มจากคนแรกนั่นคือสาวทับทิมอัญรินทร์ที่ก่อนหน้านี้มีการให้สัมภาษณ์เรื่องการต่อสัญญาเอาไว้ว่าตอนนี้ยังมีสัญญาอยู่กับช่องมีอยู่สักระยะหนึ่งถ้ามีอะไรจะอัปเดตอีกทีหนึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงตัดสินใจก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่ให้โอกาสทับทิมสนใจที่อยากให้ไปร่วมงานด้วยรอให้ถึงเวลาสักนิดหนึ่งถ้ามีอะไรอัปเดตจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะพร้อมพลิก character เพราะหน้าที่ของการเป็นนักแสดงจะต้องเล่นได้ทุกบทแต่ต้องมี limit อย่าง love scene ดูความเหมาะสมต่างๆด้วยฝากทุกคนติดตามผลงานของทับทิมในต่อๆไปว่าจะออกมาทางไหนบ้างเรียกได้ว่าหากไปจริงเสียดายมากแน่ๆต่อมาคนที่สองนั่นคือสาวนาว ทิสานาฏที่ปีหน้างดละครยาวเรียนต่อมีแววไม่ต่อคนที่สามคือหนุ่มอั๋น อัครพรรฒ บุนนาคที่สิ้นสัญญาในสิ้นธันวาปีนี้และคนสุดท้ายคือหนุ่มแบงค์อาทิตย์ตั้งวิบูลย์พาณิชย์ที่จะหมดสัญญาในปีนี้เช่นเดียวกันอย่างไรก็ดีคงต้องรอชมกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรทั้งนี้ก็มีแฟนๆออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องดังกล่าวมากมายอาทินาวสี่เสียดายเพราะตอนนี้กำลังขึ้นแท่นนางเอกฮอตช่องคนอื่นๆเฉยๆไม่น่าเสียดายนะคิดถูกด้วยซ้ำที่อิสระใครทำอาชีพดาราเป็นงานประจำอิสระก็ดีแล้วล่ะครับงานเยอะกว่าในช่องไม่ต้องรอตังจากละคร on air ไปออกรายการเล่นซีรีส์ตังออกไว้ด้วยส่วนใครขึ้นแท่นตัวพ่อตัวแม่แล้วคิดว่าอิสระไปจะลดเกรดตัวเองเปล่าๆหลายคนหายไปเลยอย่างปูปลายามิน ขวัญตอนแรกงานละครเข้าอยู่แล้วแต่สักพักอาจต้องง้อขอละครถ้าละครที่ตัวเองเล่นกระแสไม่มีไม่มีน่าเสียดายสักคนเหมือนพนักงานลาออกจากบริษัทไปทำงานใหม่ออกก็ปั้นใหม่ไม่แคร์ค่ะเสียดายค่ะทุกคนทำหน้าที่ที่ได้รับมอบแล้วต่อจากนี้คือความรุ่งเรืองของชีวิตค่ะไม่เสียดายหรอกค่ะปั้นใหม่ได้ออกไปดับทุกรายเสียดายแค่นาวกับแบงค์เสียดายหมดแต่เสียดายทับทิมที่สุดทับทิมครบเครื่องได้ทุกบทไม่เคยมีปัญหาเป็นต้น